ครับก่อนที่ เราจะไปทำโจทย์ปรากฏการณ์ Doppler นะครับ อันดับแรกนักเรียนต้องมาทบทวนเกี่ยวกับสมการแล้วก็ ตัวแปรกันก่อนนะครับ เดี๋ยว เขียนตัวแปรกับสมการให้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับปรากฏการณ์ Doppler นะครับ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่ แหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ ผู้ฟังเคลื่อนที่สัมผัสกันนะครับ อันนั้นหลักๆก็จะมีตัวแปรอยู่สามตัวแปร สามตัวแปรก็คือ จะเป็นอัตราเร็วเสียงในอากาศของผู้ฟังแล้วก็ของ แหล่งกำเนิดนะครับ สมการที่ใช้เป็นเสร็จเราจะใช้สมการนี้นะครับ เอฟ โอ O ก็มาจากคำว่า object นะครับ ก็คือผู้ฟัง เท่ากับวงเล็บ U บวกลบ วี โอ ส่วนด้วย U บวกลบ อ่ะ ขออภัยครับ สมการมาสลับกันนะ <coughs> ลบบวก วี เอส แล้วก็คูณด้วย เอส นะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็คือ S ปริมาณของ S คือแหล่งกำเนิด มาจากคำว่า source นะครับ O object ก็คือผู้ฟัง แล้วก็จะเป็น อ่ะ มีสองตัวนะครับ เราจะกำหนดให้ U เนี่ยเป็นอัตราเร็วเสียง อัตราเร็วเสียงในอากาศ โอเค ซึ่งถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาให้เราก็ต้องหานะครับ ซึ่งมันหาได้จาก สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก คูณกับ t ซึ่ง t คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งปริมาณที่เกี่ยวข้องกับแหล่งกำเนิดก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกัน ก็คือ วี เอส เอฟ เอส แล้วก็ lambda S นะครับ อัตราเร็วเสียงจากแหล่งกำเนิด ความถี่ของแหล่งกำเนิด แล้วก็ความยาวคลื่นของแหล่งกำเนิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของผู้ฟังก็จะเป็น วี โอ เอฟ โอ แล้วก็ lambda O นะครับ อัตราเร็วเสียงที่ ผู้ฟังได้รับความถี่เสียงที่ผู้ฟังได้ยิน แล้วก็ความยาวคลื่นเสียงที่ผู้ฟังได้ยินนะครับ โอเค อันนี้สมการนี้เราจะใช้สมการ สมการนี้ส่วนใหญ่จะใช้สมการนี้นะครับ นอกจากว่าโจทย์จะเป็นลักษณะอื่น อ่ะ เรามาดูข้อแรกนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที อ่ะ โอเค โจทย์กำหนด เดี๋ยวเขียนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที อ๋อ ครูลืมบอกนักเรียนว่า การกำหนด การกำหนดทิศ วี โอ นะครับ วี โอ เนี่ยจะเป็นบวกเมื่อ ผู้ฟัง วิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิด อ่า จะเป็นลบเมื่อ ผู้ฟัง วิ่งออกจากแหล่งกำเนิดนะครับ ในทางกลับกันนะครับ วี เอส เนี่ยมันจะตรงข้าม วี เอส จะเป็นบวกเมื่อแหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิด เคลื่อนที่ออกจากผู้ฟัง อ่า และจะเป็นลบ เมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟัง โอเค วิธีการจำง่ายๆก็คือ อ่า ให้จำไว้ว่าผู้ฟังเนี่ยคือตัวเรา เวลาเราวิ่งใส่ก็คือวิ่งบวก อ่า วิ่งใส่ก็คือวิ่งบวกนั่นเองนะครับ ดังนั้นวิ่งเข้าหาจะเป็นบวก วิ่งหนีจะเป็นลบ ในทางกลับกันเนี่ย แหล่งกำเนิดเนี่ยมันจะตรงข้ามนะครับ เรามาดูข้อนี้ รถคันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีเข้าหาผู้ฟังที่ยืนนิ่งกับที่ โอเคครับ ผู้ฟังยืนนิ่งแสดงว่า วี โอ เป็นศูนย์ ในขณะที่ วี เอส เท่ากับ ห้า นะครับ บีบแตรที่มีความถี่ อ่า ตัวนี้เป็นของ เอฟ เอส เพราะว่าเป็นของแหล่งกำเนิดนะครับ เจ็ดพัน เฮิรตซ์ ถ้าอัตราเร็วของเสียงในอากาศมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า โอเค U เท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า จงหาว่าผู้ฟังจะได้ยินเสียงที่มีความถี่เท่าไร โอเค โจทย์ถามหา เอฟ โอ นะครับ ง่ายๆเลย เอฟ โอ เท่ากับเท่าไหร่ นั้นเราจะเริ่มคำนวณนะครับ เราจะได้ว่า เอฟ โอ เท่ากับ U บวกลบ วี โอ ส่วนด้วย U ลบบวก วี เอส คูณกับ เอฟ เอส โดยที่พจน์ที่จะหายไปก็คือ วี โอ นะ ดังนั้นด้านบนหายนะครับ อ่ะ วี โอ ตัวนี้กลายเป็นศูนย์นะครับ U ของเราก็คือ สามร้อยห้าสิบห้า หารด้วย สามร้อยห้าสิบห้า บวกหรือลบต้องมาดูนะครับ รถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้าหาผู้ฟัง เมื่อรถยนต์วิ่งเข้าหาผู้ฟังนะครับ มันจะเป็นลบนะครับ ดังนั้นก็ลบด้วย ห้า คูณกับ เอฟ เอส ก็คือ เจ็ดพัน โอเค งั้น เอฟ โอ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า ส่วนด้วย สามร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ดพัน อ่า ที่เหลือก็แค่คูณเลขนะครับ อ่ะได้เท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่ารถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีเนี่ย จาก เจ็ดพัน เฮิรตซ์เนี่ย ความถี่มันเพิ่มเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ดังนั้นเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะแหลมกว่าเดิมนะครับ โอเค นี่คือส่วนของข้อแรกนะครับ ข้อที่สอง ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน ได้ยินเสียงรถพยาบาลเปิดหวอ โอเคครับ ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านครับ วี โอ เป็นศูนย์ครับ อ่า เพราะชายคนนี้หยุดนิ่ง <coughs> ผู้ฟังหยุดนิ่งนะครับ เสียงรถพยาบาลเปิดหวอกำลังวิ่งเข้ามามีความถี่ สามร้อยแปดสิบสองจุดห้า โอเค ในตัวนี้เป็นความถี่ของแหล่งกำเนิดนะครับ สามร้อยแปดสิบสองจุดห้า เฮิรตซ์ เมื่อรถพยาบาลมีความเร็ว อ่ะ โอเค วี เอส นะครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อัตราเร็วของเสียง U เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที จงหาความถี่ที่แท้จริงของเสียงรถหวอที่เปิด อ่า ขออภัยนะครับ อ่า นักเรียนเอาใหม่นะ ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงรถพยาบาลเปิดหวอวิ่งเข้ามามีความถี่ นั่นหมายความว่าความถี่เนี้ยเป็นความถี่ที่ผู้ฟังได้ยิน อ่า นี่เป็น เอฟ โอ นะครับ เป็นความถี่ที่ผู้ฟังได้ยิน เพราะเขาบอกว่าได้ยินความถี่เท่านี้ แต่โจทย์ให้หาว่าความถี่ที่แท้จริงอ่ะ ความถี่ที่รถพยาบาลมันปล่อยออกมาเท่าไหร่คือ เอฟ เอส นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อืม เขาถามกลับกันนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งสูตรเหมือนเดิมนะครับ เอฟ โอ เท่ากับ U บวกลบ วี โอ ส่วนด้วย U ลบบวก วี เอส คูณกับ เอฟ เอส นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเครื่องหมายต่างกันเนี่ย มันจะง่ายเวลา เวลาที่วัตถุสองก้อนมันเคลื่อนที่ มันเคลื่อนที่พร้อมๆกันนะครับ อ่ะ แต่กรณีนี้ก็คือ ผู้ฟังมันหยุดนิ่งนะครับ ผู้ฟังหยุดนิ่ง วี โอ ก็เป็นศูนย์ อืม นั้นตรงนี้เป็นศูนย์ไป เราก็จะแทนค่าเป็น สามร้อยแปดสิบสองจุดห้า เท่ากับ U คือ สามร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู วี เอส ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบนะครับ เพราะว่าวิ่งเข้านะครับ วิ่งเข้าก็เหมือนข้อข้างบนไหม วิ่งเข้าก็เหมือนข้อข้างบนนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลบ อ่ะ ลบยี่สิบ คูณกับ เอฟ เอส นะครับ แล้วก็คิดเลขนะครับ ก็จะได้ สามร้อยแปดสิบสองจุดห้า ด้านล่างนะครับ สามร้อยสี่สิบ ลบยี่สิบ นะครับ เหลือ สามร้อยยี่สิบ นั้นก็ย้ายไปคูณ อ่า แล้วก็ สามร้อยสี่สิบ ตกลงมาหารนะครับ อ่า เท่ากับ เอฟ เอส อืม นี่ก็คิดเลขนะครับ นักเรียนจะตัดเลขหรือจะ อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของนักเรียนเองนะครับ โอเคดังนั้นข้อนี้ครับ เอฟ เอส เท่ากับ เดี๋ยวขอเขียนคำตอบไว้สีแดง เอฟ เอส เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือความถี่ที่แท้จริงของ รถพยาบาลคันนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นข้อสามนะครับ รถคันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที โอเค ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีคือ วี เอส นะครับ วิ่งออกจากผู้ฟัง อ่า โอเค ไม่เหมือนกับข้อหนึ่งกับข้อสองละ เพราะว่าข้อหนึ่งกับข้อสองอ่ะวิ่งเข้าหานะครับ วิ่งเข้าหามันเป็นลบ วิ่งออกจากก็เป็นบวกนะครับ ที่ยืนนิ่งอยู่กับที่ โอเคครับ วี โอ เท่ากับศูนย์ อ่า บีบแตรที่มีความถี่ โอเคครับ อันนี้เป็นแหล่งกำเนิด ความถี่ของแหล่งกำเนิดนะครับ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แล้วถ้าเกิดว่า U เท่ากับ สามร้อยสามสิบ เฮิรตซ์ โจทย์ให้หา เอฟ โอ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า นี่ง่ายนะครับ เหมือนกับ ข้อแรกเลย ต่างกันแค่เครื่องหมายบวกลบนะครับ ดังนั้นครูจะล้อสมการข้อแรกมาเลยนะ แต่ด้านล่างก็เป็นบวกนะครับ คือถ้าทำแบบลัดก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เราจะได้ เอฟ โอ เท่ากับ U คือ สามร้อยสามสิบ อ่า ข้างบน V วี โอ เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ ก็จะได้ สามร้อย อ่า สามร้อยสามสิบ นะครับ สามร้อยสามสิบ บวกกับ ยี่สิบ แล้วก็คูณด้วย เจ็ดร้อย นะครับ สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย นะครับ อ่า สามร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดร้อย มันตัดกันได้นะครับ อืม หกร้อยหกสิบ นะครับ หืม เดี๋ยวก่อนนะ หกร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ โอเค ข้อสี่นะครับ รถตำรวจคันหนึ่งเปิดหวอขณะที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ โอเค วี เอส เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ออกจากเป็นบวกอีกแล้ว ที่ยืนนิ่ง อ่ะ โอเค ชายคนนี้ยืนนิ่ง วี โอ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ อยู่ริมถนนเสียงหวูดมีความถี่ เอฟ เอส เท่ากับ แปดร้อย เฮิรตซ์ และ U เท่ากับ สามร้อย เมตรต่อวินาที โจทย์ให้หาความถี่ของเสียง นะ โจทย์ให้หา เอฟ โอ แล้วก็ lambda O นะครับ อืม ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ตั้งสูตรเลยเพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ออกจาก เหมือนกันไหม เคลื่อนที่ออกจากเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะสูตรเหมือนข้างบนเลยนะครับ เอฟ โอ เท่ากับ สามร้อย หารด้วย สามร้อย บวก ยี่สิบ คูณกับ แปดร้อย นะครับ สามร้อย หาร สามร้อยยี่สิบ คูณ แปดร้อย ก็ตั้งศูนย์ศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อืม นี่โจทย์ให้หา lambda O นะครับ